คนลองของเจอดี เผยเรื่องไม่ธรรมดาพระครูบาบุญชุ่ม อย่างรู้วาระจิต อาจารย์กีตะอนุราช ลูกศิษย์คนสนิท และคุณจุ๋ม ผู้มีประสบการณ์ตรง กับเรื่องราวปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อ อาจารย์เป็นลูกศิษย์โดยตรง อาจารย์กีตะ ผมอยู่ใกล้ชิดกับท่านมาตั้งแต่ปีสามห้า จะว่าคนสนิทก็ไม่ได้ เพราะคนสนิทรับใช้ท่าน ส่วนใหญ่เป็นคนไทยใหญ่ แต่ผมเป็นคนไทยที่ไปพบท่านที่ฝั่งพม่า เจอหน้าครั้งแรก ท่านเปลี่ยนชื่อให้สวยตี้เลย ชื่อจริงท่านบอกเรียกยาก คุณจุ๋มมีประสบการณ์ตรงด้านไหน คุณจุ๋มบอกว่า ตอนนั้นแฟนเป็นเส้นเลือดในสมองแตก คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด เพราะมีโอกาสเสียชีวิตสูง แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องผ่า สุดท้ายก็ไม่ผ่าจริงๆ ครูบาบุญชุ่มเป็นใครมาจากไหน อาจารย์กีตาตอบว่า ท่านเป็นคนเชียงราย เป็นคนไทย เกิดวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยแปด บวชเณรบวชพระในประเทศไทยนี่แหละ เพียงแต่ว่าท่านเบื่อคนที่เข้าไปรบกวนท่านในการปฏิบัติ ท่านชอบฝึกสมาธิ สวดมนต์ นั่งสมาธิในถ้ำ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เป็นเณรแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมามีชื่อเสียงตอนนี้ ทางภาคเหนือในพม่ารู้จักท่านมานานแล้ว เขาเรียกท่านว่าตนบุญ หรือคนมีบุญมาเกิด คนทางเหนือศรัทธาท่านตั้งแต่เป็นเณร แต่ท่านไม่เคยแสดงปาฏิหาริย์อะไรให้เห็น ไม่ได้อวดอ้าง ตอนเป็นเณรท่านมีปาฏิหาริย์ยังไง อาจารย์กีตะบอกว่า เท่าที่เคยได้ฟัง เขามีการลองของกัน ลองว่าถ้าสมมติท่านเป็นตนบุญมาเกิดจริงๆ ท่านต้องเดินเหยียบข้าวเกรียบไม่แตก ก็ปรากฏว่าไม่แตก หลังจากนั้น คนเลยนับถือว่าท่านเป็นตนบุญมาเกิด เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว แต่นิสัยท่านเวลาจะเดินจะไม่เหยียบมด เวลาเดินท่านจะดูก่อน มดแมลงยุง ท่านไม่เคยฆ่า เพราะถือศีลค่อนข้างเคร่ง ท่านปฏิบัติแบบนี้ตั้งแต่เป็นเณรจนปัจจุบัน สม่ำเสมอ สี่สิบ กว่าปี ประสบการณ์ตรงที่เกิดกับครูบา ท่านเคยมีปาฏิหาริย์อะไร หรือเคยช่วยเหลืออะไร อาจารย์กีตะตอบว่า ครั้งแรกที่ไปเจอท่านตั้งแต่ปีสามห้า หลังจากนั้นก็ไปพบท่านตลอด เอาเป็นว่าเรื่องที่ผมเจอจ่าๆจนชิน คือเรื่องอย่างรู้วาระจิตเรา รู้ว่าเราคิดอะไร เอางี้ ผมไปกับเพื่อนผมสองคน ผมไม่รู้ว่าภรรยาเขาสั่งไว้ว่า ไปวันนี้ให้ถ่ายรูปคู่กับครูบา ไปหาท่านบ่อย ไม่เคยถ่ายรูปเลย แล้วให้ขอคาถาสั้นๆมาหน่อย อยากจะสวด เชื่อไหม พอไปพบครูบา ครูบาบอกว่ามามา มาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวคนจะว่าไม่มีรูปคู่ ให้มายืนถ่ายรูปทีละคู่ทีละคู่ แล้วท่านก็บอก เดี๋ยวครูบาจะให้คาถาสั้นๆไปสวด ซึ่งเพื่อนผมยังไม่เอ่ยปากบอกเลย ตอนนั้นผมไม่รู้นะ แต่พอขับรถกลับ เพื่อนผมบอกว่าโอ้โห ครูบารู้วาระจิตได้ยังไง เขาจะมาสองเรื่องนี้พอดี อีกเรื่อง คุณแม่ผมป่วยเป็นมะเร็ง หมอไม่รับรักษาตั้งแต่ปีสี่เก้า ผมก็ขึ้นไปปรึกษาครูบา ท่านก็บอกว่า แม่ยังไม่หมดกรรม ให้อยู่ไปก่อน แล้วท่านจะแผ่เมตตาให้แล้วกัน แล้วก็เสกน้ำมนต์ให้คุณแม่มาทาน คุณแม่ผมมอร์ฟีนเอาไม่อยู่ แต่น้ำมนต์ครูบาเอาอยู่ ตั้งแต่สี่เก้า แม่ผมเสียห้าสาม ตอนไปหาหมอ หมอบอกว่าให้กลับบ้านไปเลย ไม่รักษาแล้ว ไปศูนย์รังสีไปที่ไหนๆ มะเร็งมันไปกระเพาะปัสสาวะ จนใส่สายยาง ถุงหิ้ว แล้วอวัยวะภายในแหลกติดออกมาตลอดเวลา น้ำหนักเหลือ ยี่สิบสาม ครูบาเสกมาต่างหากสำหรับรักษาโรค แต่น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ที่เสกมาเพื่อความเป็นสิริมงคล น้ำมนต์นี้ครูบาตั้งอยู่ในวิหารที่เมืองพงประเทศพม่า วันนี้ครูบาให้ผมยกมาเป็นแพ็ค ตอนนี้เหลือแค่สองขวด ต้องบอกว่าน้ำมนต์สั่งผลิตจากโรงงานที่ครูบาสั่งให้ตั้ง เพราะในพม่าน้ำดื่มไม่ค่อยสะอาด ท่านกลัวว่าพระสงฆ์หรือคนที่มาดื่มติดเชื้อ ท่านเขียนไว้เลยว่า ฟรี ห้ามจำหน่าย นอกเหนือจากน้ำมนต์เตรียมอะไรมา อาจารย์กีตาบอกว่า ข้าวของที่ครูบาแจกทุกๆคน ก็คงจะได้ ของพวกนี้ดูมีค่า แต่แม่สายคนขายกันเต็มเลย ทุกวันนี้มีกระแสว่าอันนี้ของครูบา ของทุกชิ้นผมรับจากมือท่าน แต่จะรู้ได้ไงว่าเป็นของท่าน ท่านให้ซื้อที่แม่สายให้พี่ อาจารย์กีตะบอกว่าไม่ใช่ครับ ลูกศิษย์ซื้อไปถวายท่าน แล้วท่านแจก แต่ของผมรับจากมือของท่านเอง เราไม่มีทางรู้ นอกจากรับโดยตรงจากท่าน ตอนนี้เขาขายกันเต็มเลย มีลอกเลียนแบบออกมาแล้ว มีคนนำวัตถุมงคลไปโพสต์ให้เช่า ใน เฟซบุ๊ก เส้นหนึ่งห้าร้อย ครูบาแจกอย่างเดียว แจกเท่านั้น ตอนนี้เหมือนกระแสท่านแรง เลยกลายเป็นพาณิชย์ ของผมทุกชิ้น รับจากมือท่านโดยตรง แล้วก็มีเหรียญ แต่เหรียญนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแจกในงานพระป่า ที่ท่านสั่งให้ผมทำบูรณะศาลเจ้า ท่านสั่งให้พิมพ์ แหวนคืออะไร อาจารย์กิตะบอกว่า หยกเม็ดนี้จริงๆ ครูบาท่านตั้งใจจะให้เจ้าชายจิกมี แต่พอดีมีคนมาบอกว่า เจ้าชายจิกมีไม่โปรดหยก ท่านเลยเปลี่ยนใจให้ผม แต่ตัวเรือนผมทำเองนะ ได้แต่เม็ดหยก เจ้าชายจิกมีนับถือครูบามากไหม อาจารย์กีตะบอกว่า ต้องบอกว่าทางราชวงศ์ เพราะครูบาเข้าไปตั้งแต่เจ้าชายจิกมียังไม่ได้เป็นกษัตริย์ สมเด็จย่านับถือท่านมาก ถึงกับสร้างกุฏิให้ท่านที่ภูฐาน นิมนต์ท่านให้ไปอยู่ คุณจุ๋มมีประสบการณ์ตรงยังไง คุณจุ๋มตอบว่า เมื่อปีห้าสอง แฟนเป็นเส้นเลือดในสมองแตก ตอนนั้นเขาเป็นที่กรุงเทพ เราอยู่เชียงใหม่ ตอนนั้นสิ่งที่เราทำได้คือไปหาพระ แฟนอยู่ ไอ ซี ยู เราไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมได้ เรารู้จักลูกศิษย์คนสนิทท่าน เราเลยโทรไปถามว่า ช่วยเราได้ไหม ตอนนั้นครูบาเข้าถ้ำอยู่ที่ราชพฤกษ์ จังหวัดลำปาง อาจารย์กีตาพูดต่อว่า ราชพฤกษ์ที่นี่ ท่านเข้าสามปีสามเดือนสามวัน ท่านเข้าครั้งแรกปีห้าศูนย์ ปกติท่านก็เข้าพรรษาทุกสามเดือน อยู่ในถ้ำ ปิดวาจาไม่พูดกับใคร คุณจุ๋มบอกว่า หลังจากนั้น คนติดต่อส่งอาหารให้ครูบาหน้าถ้ำ เขาให้บอกชื่อนามสกุลแฟนไป เขาจะไปเขียนให้หน้าถ้ำ แล้วอีกสองวันให้โทรกลับมา หลังโทรกลับมา ครูบาเขียนบอกว่าไม่เป็นไร แต่ก่อนหน้านั้น หมอบอกว่าต้องผ่าตัด ตอนนั้นสมองบวม น้ำท่วมสมอง ดันกะโหลกศีรษะ ไม่มีสติ ไม่ฟื้นแล้ว เข้าแกนสมองแล้ว คุณหมอยืนยันว่าต้องผ่า เราด้วยความตกใจ ก็บอกทางโน้นว่า ไหนครูบาบอกว่าไม่ต้องผ่าไง เขาก็บอกว่าให้ใจเย็นๆ ครูบาบอกว่าไม่ต้องผ่า ก็ไม่ต้องผ่า หลังจากนั้นสิบห้านาที ต้องเข้าห้องผ่าตัด เขาลืมตาค่ะ เขาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จากวันหนึ่งที่ไม่รู้สติ ถ้าไม่ลืมตาก็ต้องเข้าห้องผ่าตัด เขาลืมตาก่อนสิบห้านาทีต้องเข้า เลยไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัด น้ำที่ท่วมในสมองออกเองทางระบบขับถ่าย นี่เรื่องจริงค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าคนไม่เคยคุย จะไม่รู้เลยว่า เขาเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ไม่ปากเบี้ยว ไม่พิการ มีการเจาะสมองเอาน้ำออกไหม คุณจุ๋มบอกว่าไม่ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยเชื่อ ศรัทธา ตอนนั้นคนติดต่อเขา บอกว่าในถ้ำมีการบรรจุหัวใจพระพุทธเจ้า ท่านขอชีวิตไว้ให้แล้ว เหมือนท่านไปผูกดวงไว้ คุณก็ไม่เคยเจอท่านมาก่อน ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยตามตลอด ก็ได้เจอ ท่านไปทำสืบชะตาที่วัดบ้านเด่น เลยตามท่านตลอด ศรัทธาแล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเข้าใกล้ไม่ได้ อาจารย์กีตะบอกว่า ถ้าเป็นพม่าเกินสี่เมตร แต่คนไทยกระแสกระแสเข้าไปได้ แต่ท่านไม่ให้เข้าใกล้ แล้วทำไมถึงมอบประคำให้ คุณจุ๋มบอกว่าท่านมอบให้แฟนค่ะ ไปเจอที่วัดพระธาตุดอนแก้วที่ลำปาง ครั้งที่สองที่เจอ แฟนนั่งใกล้ๆ เราเลยถ่ายรูป ท่านสวดมนต์คาถาชินบัญชร แฟนได้ยินเข้า บอกว่าเทวดาเสด็จมาเต็มเลย ใครขออะไรไว้ให้รีบขอ พอเสร็จ แฟนแบมือขอท่านก็ให้ วันนี้สามีคุณสบายดีไหม สบายดีค่ะ ถามว่าหมองงไหม ทุกคนงงหมดค่ะ มีแต่คนถามว่าทำบุญด้วยอะไร คุณเชื่อว่าเป็นบารมีครูบาหรือไม่ ก็ต้องเชื่อค่ะ เราต้องศรัทธาก่อนค่ะ แค่คิด เรายังไม่กล้าจะว่าท่านเลยค่ะ ต้องศรัทธาและเชื่อ เรื่องที่กล่าวมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ